ในคนคนนั้นกำลังคุยกันสองคน กำลังคุยเรื่องธรรมะนี่แหละแต่ว่าเขาพูดในทางที่ไม่ถูกต้อง กับสิ่งที่เราได้ศึกษาหรือประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย แล้วถามว่าท่านยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ เรายืนอยู่ตรงนั้นถามว่าเราควรพูดไหมควรแก้ไขเขาไหม ควรไหมท่าน
เออมันมีการอยู่บางทีไม่ถูกกาลก็ไม่ควร
ถูกต้อง มันมีการบุคคลเวลาสถานที่ นะครับถึงเราอยากจะพูดเต็มปาก อยากจะพูดให้เต็มที่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดได้เพราะอะไรหนึ่งเขาฟังเราไหมเขาต้องการรู้จักเราไหม ฉะนั้นการที่เขาไม่ต้องการรู้จักเราถึงสิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริง ก็ไม่ได้หมายความว่า จะมีประโยชน์ต่อผู้พูดและผู้ฟัง ทั้งที่สิ่งที่เราจะพูดออกไปนั้นมีประโยชน์มากก็จริงแต่ไม่ได้ยังประโยชน์ให้เกิดในขณะสิ่ง เวลานั้นสถานการณ์อย่างนั้นเช่นเวลาเราไป ในงานแต่งงาน งานแต่งงานตามหลักการพุทธศาสนาบอกว่าเป็นทุกข์ใช่ไหมแต่งงานเราเป็นทุกข์เป็นห่วงใช่ไหม แล้วเกิดพระคุณเจ้าไปงานแต่งงานล่ะ ไปบอกเลยว่าการแต่งงานนั้นเป็นทุกข์เป็นห่วงผูกคอท่านจะพูดไหมนะ ใช่ไหม แล้วอย่างนี้ก็ไม่สมควรแก่เหตุและปัจจัยนะครับฉะนั้นนี่ลักษณะ บางอย่างบางสิ่งธรรมะพระพุทธเจ้าจริงแต่ก็ไม่ควรพูด ใน อดีตการก็เคยมีเรื่องเล่ามาเหมือนกันในชาดก นะที่นกแขกเต้าพี่น้อง นะครับที่นางพราหมณีกับพราหมณ์พราหมณ์ผู้เป็นสามีออกไปทำการค้าขายในแคว้นต่างๆในดินแดนต่างๆต้องใช้ระยะเวลาสองเดือนสามเดือนบ้างก็จะได้กลับมา ฝ่ายพราหมณีผู้เป็นภรรยาเลี้ยงนกแขกเต้าไว้สองตัว นะครับคือ ตัวพี่กับตัวน้อง วันหนึ่งเมื่อถึงการที่พราหมณ์ออกไปค้าขายและพราหมณีก็นำชายชู้เข้าสู่เรือนของตน พอนกแขกเต้าผู้เป็นพี่กับน้องเห็นไหมเห็น นกแขกเต้าผู้เป็นน้องอยากพูดมากเลย เนี่ยแม่หญิงพิษอยากจะพูดแบบนี้ก็ปรึกษากันกับพี่ชายซึ่งเป็นนกด้วยกันนะ ว่าจะบอกมันพราหมณีแม่ของเราไหม ฝ่ายผู้เป็นนกแขกเต้าผู้เป็นพี่ชายบอกอย่าเลยอย่าเลยเดือนครั้งที่หนึ่ง อ่าฟัง แต่มันเห็นครั้งที่สองครั้งที่สามมันเห็นบ่อยเห็นบ่อย นกแขกเต้าผู้เป็นน้องก็ปรึกษากับพี่อีกครั้งที่สองก็ห้ามอีกครั้งที่สามห้ามอีกครั้งที่สี่ไม่ห้ามแล้ว มันเป็นกรรมแล้ว นะครับพอหลังจากนั้นนกแขกเต้าก็ไปพูดกับผู้เป็นพราหมณี แม่เจ้าแม่เจ้าการกระทำของแม่เจ้านี้ไม่สมควรไม่ถูกต้องเหมือนกันแล้วเป็นไงล่ะทีนี้
เชื่อ
นกแขกเต้าตัวนั้นก็ไปอยู่ในกองไฟ <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าไม่สมควรไม่ถูกการไม่ถูกเวลาถึงเรื่องที่ที่พูดออกไปเป็นจริงก็ตามนะครับฉะนั้น หลังจากนั้นแล้วพอพราหมณ์ผู้เป็นสามีกลับมา เห็นนกแขกเต้ากี่ตัวตอนนี้เห็นตัวเดียวแล้ว อ้าวแล้วน้องน้องของเธออีกตัวไปไหน ตอบไหมถ้าตอบเดี๋ยวก็กองไฟอีกตัวนึงฉะนั้นเงียบดีกว่าแต่ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ควรจะเงียบบางสิ่งบางอย่างเราก็ควรที่จะพูดได้เมื่อเขาต้องการในสิ่งที่เราพึงมีพึงได้พึงเกิดนะครับฉะนั้น ธรรมะของเราที่ศึกษาเราเรียนจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์โดยส่วนตัวก่อนอันดับแรกนะครับเมื่อเราไปเป็นเพื่อส่วนตัวแล้วก็ยังไปประโยชน์แก่บุคคลอื่น นะครับแก่บุคคลอื่นฉะนั้นก็เหมือนกับเราที่จะว่ายน้ำเราก็ต้องหัดให้เก่งก่อนก่อนที่เราจะไปสอนคนอื่นให้ว่ายน้ำไม่ใช่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นก็ไปสอนเขาว่ายน้ำมันก็ไม่ถูกหลักนะครับฉะนั้นก็เหมือนกันธรรมะก็เหมือนกันนะครับฉะนั้นธรรมะเป็นธรรมที่สวนกระแสทางโลกนะครับ ฉะนั้นเมื่อสวนกระแสทางโลกจึงมีความขัดแย้ง ในทางโลกโดยมากฉะนั้นเราต้องทำใจให้ได้ระวางใจให้เป็น ในวิบากที่ปรากฏเกิดขึ้นฉะนั้นเมื่อใครวางใจต่อวิบากที่ปรากฏเกิดขึ้นในทางที่ดีก็ดีไม่ทางที่ไม่ดีก็ดี ตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าใครที่ไม่หวั่นไหวไปต่อสิ่งเหล่านี้หรือวิ่งออกไปตามกระแสแห่งสิ่งเหล่านี้เราก็สุข นะครับบางทีเราทุกข์เพราะเราวิ่งไปทางตาที่เห็นวิ่งไปทางหูที่ได้ยินนะครับกลิ่นรสและการถูกต้องเราจึงเป็นทุกข์เพราะวิบากกรรม นะครับเมื่อเป็นทุกข์เพราะวิบากกรรมก็มาสร้างเหตุใหม่ตามวิบากกรรมไปตามที่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็วนเวียนอยู่ในวัฏฏะอ้าวฉะนั้นมาดูจิตจิตของเราต่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับจิต ของสัตว์ทั้งหลายนะครับรวมแล้วทั้งหมด ที่เราไม่ได้แยกแยะว่าเป็นบุคคล ไหนชนชาติใด ก็มีไม่ได้แตกต่างกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติที่เกิดขึ้นแล้วในป่าเขาลำเนาไพรหรือแม้แต่ในที่ที่เจริญแล้วก็ตามหรือแม้แต่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงหรือแม้แต่คนต่ำต้อยก็ตาม ย่อมมีสภาพแห่งจิตไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ จิตที่มีทั้งหมดอยู่พระพุทธเจ้าเรียบเรียงนะไว้โดย การเห็นหรือการเข้าไปสู่การรู้อารมณ์ ที่ไม่ซ้ำกันรวมแล้วทั้งหมดมีอยู่โดยสองส่วนส่วนหนึ่งกล่าวโดยย่ออีกส่วนหนึ่งกล่าวโดยพิสดาร นะครับกล่าวโดยย่อและโดยพิสดารนับจำนวนได้ที่ไม่ซ้ำกัน นะครับคือการรับอารมณ์ที่ไม่ซ้ำกันแล้วมีจำนวนทั้งหมดเลยโดยย่อได้แปดสิบเก้า สภาวะของจิตเรา แต่โดยปกติสภาวะจิตของเราเนี่ยถึงไหม ตอนนี้เราถึงไหม ไม่ถึง แล้วพระพุทธเจ้าถึงไหม ไม่ถึง พระพุทธเจ้ามีอกุศลได้ไหม ไม่ได้ เมื่อไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่มี ฉะนั้นจิตของพระพุทธเจ้านะครับ จิตของพระพุทธเจ้าเลยนะ ในสมัยที่พระองค์ดำรงคงชีพอยู่นะ จิตพวกนี้ไม่มีแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นะครับ ไม่มีแน่นอน แม้แต่พระอริยบุคคลซึ่งอยู่ขั้นสูงสุดคือพระอรหันต์จะไม่มีแม้แต่ท่านเดียว นะครับ จิตกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าอาศัยจิตกลุ่มนี้เกิดกับบุคคลเหล่านั้นแล้ว เมื่อจิตกลุ่มนี้เกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้นแล้วทำการประหาร ประหารให้สิ้นไป จิตที่ถูกประหารพร้อมกับเจตสิกที่อยู่ในนี้สองกลุ่ม เจตสิกคือกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้อยู่ที่นี่ นะครับ อยู่ที่นี่ เมื่อประหารในจิตเหล่านี้แล้ว พวกที่อาศัยอยู่ก็ต้องถูกประหารด้วย เหมือนกับแขน กับเงา จิตเปรียบเสมือนกับแขน พวกนี้เหมือนกับเงา ถ้าตัดแขนแล้วออก เงาที่ปรากฏอาศัยแขนจะมีอยู่ได้ไหม ไม่ได้ เช่นเดียวกัน
ตอนยังไม่ตรัสรู้เนี่ยก็ไม่มีแล้วเหรอครับ
มีครับ ไม่ต่างกับปุถุชนเลย
ยังมี
นะครับตอนที่ยัง
อันนี้หมายถึงหมายถึงตอนตรัสรู้แล้วถึงจะไม่มี
ใช่ ตอนที่ไม่มีคือจิตพวกนี้เกิด จำไว้นะครับ ตราบใดที่จิตนี้ยังไม่เกิด ฉะนั้นทำไมเราไม่เรียกพระพุทธเจ้าว่า ตั้งแต่อุบัติเกิดขึ้นในครรภ์ของผู้เป็นมารดา ทำไมไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้า ทำไมต้องเรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เพราะว่าขณะนั้นยังไม่เป็นพุทธะ พุทธะตัวเนี้ยเป็นตัวปัญญา พุทธะตรงนี้เป็นตัวปัญญานะครับ ฉะนั้นใครอยากได้พุทธะก็ต้องทำตรงนี้ให้เกิด นะครับ พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เข้าถึงธรรมตรงนี้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าอยากจะเข้าถึงความเป็นพุทธะก็ต้องได้ความ จิตนี้เกิดขึ้นนะครับ จิตนี้เกิดขึ้น สี่ครั้งนะครับ ไม่เกินต่อหนึ่งท่าน นะแล้วจิตนี้เกิดแล้วเนี่ย จะไม่เกิดซ้ำอีก ไม่เกิดซ้ำอีก แม้แต่ว่าท่านจะไม่เกิดครบ สมมุติว่า ท่านหนึ่ง มาเป็นมนุษย์แล้วเกิดแถวนี้ ตายในขณะที่เป็นมนุษย์ เมื่อไปเกิดเป็นครั้งต่อไป เขาจะไม่มีจิตพวกนี้เกิดขึ้นใหม่ จะต้องต่อทันต่อนี้ได้ แต่ไม่ซ้ำแล้ว ฉะนั้นจิตที่เขาเกิดตรงนี้ปุ๊บ เขาจะทำการประหาร เขาเรียกว่าจิตประหาร ประหารแห่งเชื้อการเกิด เชื้อการเกิด นะครับ และกำหนดขอบเขตการเกิด ดูนะครับ กุศลเราเห็นแล้วไหมครับว่ากุศลเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สี่ระดับ กุศลระดับกาม เราเรียกตรงนี้ว่าอะไรครับ มหากุศลจิตแปด ทำแล้วมีผลให้เกิดเป็นมนุษย์และเทวดาตรงนี้นะครับ เป็นมนุษย์และเทวดา นะครับส่วนกุศลตรงนี้อันนี้เกิดในชาติที่สองปัจจุบันก็ได้นะครับไม่เกิดปัจจุบันก็สนับสนุนปัจจุบันในอดีตของอดีตและก็สามารถที่ส่งผลในชาติที่สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงนิพพานได้หมดเลย ผลที่ส่งได้มากที่สุดจำไว้นะครับคืออกุศลสามารถส่งไปถึง นิพพานในประวัติการ ดูนะครับไปจนถึงชาติสุดท้ายในประวัติการเข้าใจนะครับฉะนั้นการส่งผลจะมีอยู่สองการคือหนึ่งในปฏิสนธิการคือตอนเกิดครั้งแรก พวกเรานี้มี ผลที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนเกิดเกิดขึ้นเป็นผลมาเนี่ยตั้งแต่ตอนปฏิสนธิในครรภ์ของผู้บรรดาด้วยเหตุอยู่สามประการหนึ่งหญิงมีครรภ์โอ้ยโทษทีหญิงมือมีฤดูแล้วก็วิญญาณพร้อมปฏิสนธิแล้วก็หญิงชายสามประการนี้ยังให้เกิดในครรภ์ของมารดา ตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าปฏิสนธิกาล นะครับเกิดขึ้นมาด้วยผลแห่งอกุศลกรรมพวกเราได้รับตั้งแต่เกิดไหม ได้รับไหมครับ ฉะนั้นเมื่อไม่ได้รับแสดงว่าเราได้รับวิบากของอกุศลใช่ไหมในปฏิสนธิการหรือประวัติการ ประวัติการ หลังจากเกิดแล้วเมื่อหลังจากเกิดเราจึงเห็นไม่ดีเสียงไม่ดีกลิ่นไม่ดีรสไม่ดีเป็นทุกข์ทางกายเห็นไหมครับตรงนี้เป็นผลจากอกุศลแน่นอนแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกใช่ไหมนั่นคือพุทธะจึงเกิด ก่อนหน้านี้เป็นพระโพธิสัตว์เท่านั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้า เราจะแยกแยะนะครับฉะนั้นก่อนหน้านี้เป็นพระโพธิสัตว์ ที่แสวงหาความเป็นพุทธะ นะครับออกบวชไป ได้กี่ปี หกปี แล้วหกปีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปฏิบัติ ยงยงแงงถูกไหมไม่ ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางวันกลางคืนตลอดเวลาหกปี แต่พวกเราเนี่ย ทำกี่ปีเนี่ย ยังไม่ถึงปีเลยอาทิตย์หนึ่งยังได้แค่วันเดียวก็ยังไม่เต็มเลยและจะสำเร็จพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดยากนะ ฉะนั้นทำไมพระพุทธเจ้าจึงมีความพิเศษกว่าบุคคลอื่นทั่วไป เข้าใจไหมว่าทำไม เข้าใจยังไง ที่ผมบอกว่าเข้าใจ เข้าใจยังไงว่าพระพุทธเจ้าที่พิเศษกว่าเรา เราไม่ต้องไปวัดอะไรนอกจากนั้นมันเกินวิสัยที่เราจะตามไปรู้ได้แต่เราดูจากเรื่องราวหรือประวัติในความเป็นไปมาของการสร้างบารมีเราไม่ต้องไปดูเอาทางโลกเทียบก็ได้ ท่านทำอาชีพหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งตั้งแต่เด็กจนถึงอายุปูนนี้ ทำอย่างชำนาญเอาใจใส่ตลอดทุกเวลาเลยนะนอนก็ก็นั่งก็ทำยืนก็ทำเนี่ยถามว่าคนที่ทำเนี่ยเก่งไหม แล้วเทียบกับคนอื่นล่ะ คนอื่นจะเท่าเราไหมทำไมล่ะ ก็เหมือนกันกับพระพุทธเจ้า ทำมากกว่าเราทำแล้วทำแล้วทำแล้วแล้วเขาจะพิเศษกว่าเราไม่ได้เหรอ ได้พิเศษกว่าคนปกติได้ไหมได้ก็เหมือนกับเราทำงานทางโลกทำไมเราจึงเก่งกว่าเขา แค่ทางโลก ก็เพราะเราชำนาญทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกับพระพุทธเจ้าทำแล้วฟังแล้วหลายหลายชาติหลายหลายภพหลายหลายพระพุทธเจ้าที่อุบัติเกิดขึ้นมานะครับดังนั้น เข้าใจว่าจิตของคนเราตรงนี้นะครับนี่เป็นจิตที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจของวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งมีนามรูปเป็นอารมณ์ของการปฏิบัติ ดูนะครับจิตพวกนี้ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาไม่ได้เกิดขึ้นจากทานไม่ได้เกิดขึ้นจากศีล อ้าวแล้วทำทานทำไมทำศีลทำไม ศีลทานทำแล้วมีผลให้เกิดด้วยเหตุแห่งจิตชื่อว่ามหากุศลเท่านั้น ดูนะครับท่านจะรักษาศีลขนาดไหนก็ตามจะศีลธุดงค์สิบสามก็ตามผลที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีลให้จิตเกิดขณะทำการให้ทานรักษาศีลได้เพียงแค่มหากุศลจิตแปด แต่มหากุศลจิตแปดนี่มันเป็นรากฐานของกุศลชนิดที่สูงขึ้นสูงขึ้น เห็นไหมครับถ้าไม่มีบาทเบื้องต้นของกุศลชนิดนี้แล้วกุศลชนิดนี้กุศล